พี่คนโต
กับน้องคนเล็กต่างกันอย่างไร
ต่างกันอย่างไร สถานที่เกิด
โรงพยาบาลราชวิถีกรุงเทพ
เหมือนกันราชวิถีกรุงเทพที่สำคัญคือ หมอคนเดียวกันจ้ะ
หมอคนเดียวกัน
น้ำหนักตัวตอนเกิด
สามจุดสามสอง กิโลกรัม
ฉัน สามจุดห้าศูนย์ กิโลกรัม <laughs> อาการตอนแม่แพ้ท้อง
แม่ชอบกินของเผ็ด สไปซี่
แต่ของพี่อ่ะแม่ชอบกินของจืด แล้วก็ของมันๆ พวกกล้วยน้ำว้าทุเรียนอะไรเงี้ย อะไรเหลืองๆ ทองๆ ดูรวยๆอ่ะ
โอเค
กิจกรรมที่ชอบทำในวัยเด็ก
เล่นบาร์บี้อ่ะ ไอแต่งตัวบาร์บี้อ่ะ
เออใช่ ของฉันชอบร้องเพลง ความถนัดเฉพาะตัวตอนวัยเด็ก
ไม่มีอ่ะ
กิน
อ๋อโอเค
สถานที่ท่องเที่ยวในฝันที่อยากไป
ดิสนีย์แลนด์
เหมือนกัน แล้วต้องเป็นแบบดิสนีย์แลนด์ญี่ปุ่น
ใช่
ฮ่องกงเท่านั้น
เท่านั้น
ตัวการ์ตูนดิสนีย์ในดวงใจ
Mermaid อะไอผมแดงๆอะ
อ๋อเจ้าหญิงแอเรียล
เออใช่ เอาเอาใหม่ได้ปะ
ไม่ได้ค่ะ น่าเกลียดมากชอบเขาแต่ไม่รู้ชื่อ ของฉันก็ต้องกัปตันฮุก อุ้ยท้องทะเลเหมือนกันเลยอะ Cartoon Network เรื่องที่ชอบดู
ชาวเดอร์
สปองบ๊อบเออศิลปินเกาหลีวงที่ติดที่สุด
แบล็คพิงค์
เอ็กโซเออ
เอ้ยตำนานว่ะเออเดือลองเออเดือลองเออเดือลองเดย์
ฉันเมนเซฮุนนะจ๊ะ สเปคผู้ชายในอุดมคติ
เออ เป็นทรงคัง ไอเรื่องไอยูยูนาบีอ่ะ
จ้า ถ่ายกับต้นไม้เป็นผีเสื้อดักแด
เออ เอ้ย แล้วก็อีกอย่างคือตาตีได้ยิ่งดี
้
ชอบคนตาชั้นเดียว
เจสันโมมัว
อยู่แล้ว
แล้วแบบล่าสุดเขาพูดภาษาไทยฮะ
พูดว่า
สวัสดีครับ ชอบอ่ะเอามึงเอาแต่เพ้อกันอย่าไรโสดคู่